ฝันว่านอนไม่หลับ
อ้าวแล้ว
ถ้าตื่นมานอนไม่พอนะนอนน้อย
นัตถิกัมมังสัมมโลเกโก
แม่ควรสาวจ้า
สวัสดีทุกคนครับอยู่กับ JAKKRID Channel ครับวันนี้ก็มีงานกันที่อำเภอเนินมะปรางครับวันนี้เรา พี่กับอาจารย์เหลือมนะครับแล้วก็หมาใหม่ครับอาจารย์ยอดวันนี้อาจารย์ยอดลงมาจากกรุงเทพนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าจะสนุกมันแค่ไหนครับอาจารย์ยอดโอเคครับเจอกันครับสนุกมาแค่ไหนรับชมครับแยกกิโลสิบเข้า เนินมะปรางครับดูครับวันนี้เจอกับอาจารย์ยอดครับ เป็นคน พิธีกรที่ request มาจากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลก
กว่าแกจะพูดจบก็หมดไปสามนาทีครึ่งแล้วอาจารย์เชิญครับอาจารย์สวัสดีครับ
เนี่ย เร็วเดี๋ยว
อาจารย์นั่งที่หลังครับ
นี่ครับดูครับอาจารย์ยอดหน้าตาเป็นไงครับ
กินแล้วเหรอ
ผมสั่งเพิ่ม
นี่ครับอาจารย์ยอดครับ
สวัสดีครับ
ผมฟังทุกคืนแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่อาจารย์ยอดเล่าเรื่อง
วันนี้ก็มีโอกาสได้มารับใช้ อาจารย์เหลือมตามมาครับ เป็นงานของอาจารย์เหลือม
นี่ครับอาจารย์เหลือมครับมาแล้ว
เครียดมากเลยช่วงนี้ ฝัน
ผ่านว่าอะไรครับ
ฝันว่านอนไม่หลับ
อ้าวแล้ว
ถ้าตื่นมานอนไม่พอนะ
เฮ้ย แรงเลย
ก็ผมก็เหมือนกัน ผมก็ชอบฝันว่านอนไม่หลับเหมือนกัน เลยไปหาหมอหมอบอกว่าเอาชอบทำไมมาทำไมล่ะ
เงียบเลย
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่อยค่อยแก้กันใหม่เอาใหม่ <laughs> เมื่อก่อนนี่แบบไม่เป่าเลยนะน่ากินอ่ะ
โอ้โหแบบร้อนๆเนี่ยตักปั๊บตักปั๊บเลยแบบออกจากกระทะมาเนี่ยปุ๊บกินเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็ไปโรงพยาบาล
ไปหาหมอ
ท้องเสีย
ไม่ดีละอันนี้เรื่องไม่ดีแล้ว
เงียบกว่าเดิมอีกครับ
โอเคครับเดินทางไปที่ เนื้อปางกันครับ ดูดิว่าจุดหมายปลายทางเราจะเป็นที่ไหนครับ ดูครับโชเฟอร์วันนี้เราได้รับเกียรติมาจาก อาจารย์ยอดครับ
นัตถิกัมมังสัมมโลเกโก
ปิดตั้งแต่เริ่มแล้วโอเคครับเจอกันครับเดินทางไปเนื้อปางครับ คันนี้ก็จะมีอาจารย์ยอดอาจารย์เหลือมครับ จัดไป สนุกแน่ ครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่ที่ อิ่มสุขณ บ้านมุง ฮิวนี่ครับดู นี่ครับไปดาช่วงครับ ในที่สุดเราก็เดินทางกันมาถึงครับ ไม่ใช่ที่อิ่มสุขครับแต่เป็นที่โรงพยาบาล เป็นที่โรงพยาบาล เดี๋ยว มาที่สาธารณสุขของอำเภอเนินมะปรางครับ ลงทุนรองเท้าก็เก็บเก็บอยู่ดีเนี่ยเมื่อวานก็สามคู่ หายเหรอเอาของเขาไป โอเคครับเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลเหนือป่าครับข้างหลังก็เป็นสาธารณสุขอำเภอเอ้ยสาธารณสุขอำเภอสุระนะครับ ก็ย้ายมาจากเมื่อกี้ครับอิ่มสุขไออะไรนะไอรีสอร์ทอิ่มสุขอะนะครับก็ย้ายมานี่นะครับก็โอเคครับเรารอเวลาเล่นครับตอนนี้ก็รอกันอยู่ครับชิวๆครับเลิกห้าโมงครับวันนี้เดินทางกลับบ้าน ดูว่าจะเล่นอะไรกันบ้างครับวันนี้ปิ๊กกับจันเหลื่อมครับสนุกแน่จัดไปครับ
หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน เอาหากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลันเอาหากว่าเรากำลังมีสุขละหมดเรื่องทุกข์ละลายทุกสิ่งละยับเราวิ่งเราจะปรบมือพลัน หมอครับมีคนดูดมา
เมลอนที่เมลอนเมลอนเลยเมลอนที่เมลอนเมลอนเลย เมลอนที่เมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนที่เมลอนเมลอนเลย
โอเค ปรบมือห้าครั้ง
ปั๊บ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 
ปรบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หัวเราะห้าที
ห้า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 
ร้องให้ดีกว่าเดิม ยันยินยาว ยันยินยาว
เอาอีกรอบด้วย
ยันยินยาวแล้วก็กระเป๋า
ยิงชุบมาชุบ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 แต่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  พอพอพอ
โอเค ลำรำรำมาสิมาลำกับพี่ลำวงละสละบุรี คนดีไม่มีหน้าใครลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลำ
อ๋อ
มือผู้โชคดีจะต้องลุกขึ้นมาลำ
รอบวง
รอบวง
กลับมาถึงที่เดิม
ครับ
และถ้าอันนี้รอบไม่ได้ก็วนไปวนมา
เอาวนมาเหมือนกันจนกว่าเพลงจะจบแล้วก็ เอาใหม่อันนี้เป็นรอบ sample
อ๋อ
หัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดหัวไหล่ปิดเปิดเรามาเล่นจ้าเอเรามาเล่นจ้าเอ ลาลาลา
ลาลาลา
มาเล่นจ้าเอกันดีกว่ามาเล่นจ้าเอกันดีกว่า
ปีปีปี
ลุกมือ
ลา อาลุกขึ้นเลยจ้า
ลำลำลำมาสิมาลำ
ลำวงสระบุรี
คนดีและจะมีหน้าใคร
มาเถอะนะความชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไร
ก็ลำโพงใจ
สระบุรี หัว
แม่บัวคนดีเรื่องนี้จะแก้อะไร
บอกหน่อยได้ไหม
เมียพี่นี้จะไปกินด้วยแกงมะละกอก็พี่กินสักถ้วยให้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี
กลางวงตบมือ
แม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร
ตบมือ กลางวงตบมือตบมือ
บ้านอยู่ไกลกันมองเห็นทุกวันทุกวี ในครัวอนงนั้นมันต้องบ้านพี่แอบมองคนดีมาตั้งเกือบปีแล้วนะ มือน้อยน้องก็ลอยกระดิ่ง มือซ้ายหยิบส่งมามือขวาว่า หากได้นมข้าวมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนะฟ้าไม่แจ้งจางปางจะคืนไปทางไล่มา แม่ครัวคนดีเย็นนี้กินแกงอะไรจ๊ะ
รอบต่อไปเป็นรอบเหมาครับ
บอกหน่อยได้ไหม
รอบเหมาเพราะฉะนั้นคนตรงกลางลำได้คนตรงกลางลำได้
มีไหมละพื้นที่นั้น ในครัวอนงน้องเขาเข้ากันได้กินร่วมกันที่คงนอนฝันถึงแก
ลำ
อ่ะหมดแล้วเหรอโอเค ขอบคุณนางรำนะฮะอุ้ยรำกันสวยมากเลย
เดี๋ยวนะ ซอยจุ๊เป็นของวัวเอา
ถ้ากินหมูดิบแล้วหูดับเนี่ย
แกไม่เอาเขาไปทำไมนะ
ได้ยินเนาะคงได้ยิน
อ๋อหมายถึงบอกเขาเฉยๆว่าของแกมีนะ
อ๋อ
เออ
กินกินด้วยกันกินด้วยกัน
แล้วแล้วถามว่าแกเครียดไหม
ฮะ
สมน้ำหน้า
เออไม่เขียนนะ
ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นู่นกูไม่ได้
ครับ
ต่อไป
อ่า
ขี้เหม็นโอ้โหพอกัน
โอ้ยแต่ขี้เหม็นจริงๆตรงนครปฐม
ขี้เกียจ โอ้ขี้เกียจเป็นหมู ไม่มีขี้เกียจเป็นไก่ขี้เกียจเป็นวัวไม่มี
เออ
อ่าให้นะครับ
อ่าโอ้ยังได้หลงได้มาอันนึงร้องเสียงดังสู้ไก่ไม่ได้แล้ว
แล้วกบเขาช่วยกันร้องอ่ะ
กบก็อยู่ใจเออ
ร้องพร้อมกันด้วยนั่นอ่ะ
นอน นอนกรน
เออ
กูก็นอนกรนนะ
ไม่เราต้องเอาสัตว์เถียงดิ
ตัดดิตัดดิเออ
ฮะ
แกไม่ใช่สัตว์ตันยอด
เออ
โอ้ยแต่แต่ทำไมเมียเรียกทุกเช้าเลย โอเคนอนอันนี้ได้นะ
วัวกลไหมครับ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเท่านั้น
เย้ นี่เป็นไง
ไก่เอาไม้ไปให้กบปุ๊บ กบกลายเป็นศัตรูกับสัตว์ทุกชนิดทันที นะครับนะฮะ
กูเถียงสู้กับทั้งวัว
ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสปิริตก็คือเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าสปิริตก็ต่อเมื่อเราต้องทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะในสังคมของอสมก็เช่นเดียวกันนะครับนอกจากเราจะเป็นคนสื่อสารเป็นแล้วทุกท่านจะต้องมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับคือเราเป็นแก๊งเดียวกันนะฮะมีความสามัคคีกันวันนี้หน้าที่ของวิทยากรนะครับง่ายๆเลยคือสารสัมพันธ์เดี๋ยวจะมีเกมสุดท้ายซึ่งเป็นเกม check out ให้กับพี่ๆทุกคนนะครับได้ลองมาร่วมกันนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเจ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 
อ่า อ้าวพี่ยอด
เป็นไงบ้างครับวันนี้มีความสุขไหมฮะ หน้าที่ของพวกเราคือเสริมความสุขครับอสมก็เช่นเดียวกันถ้าเราไม่มีความสุขเราต้องสร้างสุขนะครับเราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อหลายๆอย่างที่เรามีเนี่ยนะฮะมันมากพอใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยๆเหลือมบอกเลยนะเวลาที่เราไม่มีความสุขอะเราลองยิ้มดูก่อนก็ได้นะฮะรอยยิ้มมันทำให้เรามีความสุขได้แม้ว่าเป็นเพียงแค่ช่วงขณะเดียวก็ตามแต่ความทุกข์มันกลัวรอยยิ้มนะครับลองยิ้มน้อยๆนะฮะความทุกข์ก็คลายไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจดีๆนะครับนะฮะลองปรบมือดังๆให้กับทุกท่านเองเนาะ นะฮะ ยอมรับว่าเป็นที่แรกหลังที่มี สปิริตแรงกล้ามากนะครับแล้วก็ถ้าเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้นะครับวิทยากรเนี่ยเป็นเด็กนะอาจจะแบบเล่นอะไรแล้วแบบว่าระคายเคืองหัวจิตหัวใจก็ให้อาภัยกันไปนะครับอย่าไปคิดมากนะฮะปล่อยให้เราคิดเพียงคนเดียวพอ
โอเคครับเรียบร้อยครับจบไปที่เรียบร้อยครับกับที่สาธารณสุขของเนินมะปรางครับกลุ่มอสมครับเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อย เจอกันครับพรุ่งนี้สุโขทัยครับแต่เช้าเลยออกเช้า นะครับพรุ่งนี้เจอกันที่สุโขทัยครับไม่รู้ว่าจะฟิตหรือใครครับน็อตนี่เปล่าน็อตนี่สิบปลาช่อน เฮ้ครับเจอกันครับพรุ่งนี้ครับสุโขทัยกลับที่โรงเรียนอะไรไม่รู้แถวกิริมาศจะไปครับ
ไปแต่เช้านะ
หกโมง